ระดับ3ทิ้งของทุกอย่าง
ไอ้พี่เงี้ยเลย
หน้าพ่อหน้าแม่มึงลอยหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองดำเนินสะดวกอย่างที่เราบอกในรถว่าวันนี้เราจะมาขับเรือซิ่งกัน
ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงเรือซิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปที่เลียบคลองก่อนเพื่อขึ้นเรือไปจุดที่เขาจะแข่งกัน หรือว่าที่เขาซ้อมกันแข่งเรือตรงนั้นนั่นแหละเอ้ยผมกำลังจะทักกันเลยว่าจริงๆแล้วปากเราวันนี้สุขภาพดีไหมคนดูว่าไงครับแฟนๆว่าไงปากพวกผมเป็นไง
แดดมันร้อนแล้วแดดมันเผาปาก ทำให้รู้สึกว่าร้อน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงเลียบคลองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปขึ้นเรือตรงนู้นครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่มา มันจะมีโปรต้อนรับแขกเหรอพี่ เขาเรียกชุดรับแขกมี3ระดับระดับแรกถือกล้องได้ระดับ2 GoPro ระดับ3ทิ้งของทุกอย่าง
ไปพี่เงี้ยเลย
ต้องบอกว่าเรายังไม่ถึงที่นะที่เราต้องไปฝึกตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้ต้องพักเบรกเพราะว่าตากล้องบอกไม่ไหว
คือผมอะมองตากล้องอยู่ตากล้องอยู่อย่างเงี้ย
หน้า ไปโอเคเดี๋ยวไปต่อนู้นเลยไปต่อรอบสองมา ไปรอบสอง
ไปไป
รอบสองก่อนปล่อยตัวฝึก
เลเวล 2ขอเลเวล2ตอนนี้
ไปเลยไปเลย ก่อนขึ้นมาปากก็แดงๆอยู่ ปากซิดป่ะ ไอ้บอนโผล่หน้ามาดูดิ
ทำไมวะ
เป็นไง
มัน
ใช้ได้ป่ะ
ชอบอย่างนี้
ชอบ
ฟิล
ตอนแรกกูทาปากมันไปตอนนี้ปากกูซีดๆไงมัน
ไปเดี๋ยวเข้าฝั่งกัน
ตอนนี้นะผมก็อยู่ใกล้ๆกับซิงซึ่งไว้เนี่ยน่าจะขับไปไกลแล้วตอนนี้นะฮะพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
พี่ชัดชัยมีชื่อเล่นไหมพี่
พี่ฉัตร
พี่ชัย หรือพี่อ่ะมึงว่าพี่ชัดหรือพี่ชัย
ปกติเขาเรียกฉัตรชัยหรือว่าเรียกฉัตรหรือเรียกชัยครับ
เขาเรียกชัดชัย
โอเคงั้นพี่ฉัตรชัยครับ
ส่วนลำนู้นพี่ชื่ออะไรครับ พี่ยู
พี่ยู
โอเคตอนนี้เราอยู่กับพี่ชัดชัยพี่ยูนะฮะที่เขาจะมาสอนเรือซิ่งเรานะฮะ
สอนพวกผมเกี่ยวกับการขับเรือหน่อยครับ
ครับ
ผมต้องรู้อะไรบ้างครับ
ก็คืออันนี้ครับคือควบคุมเรือควบคุมทิศทางครับ
ฮะ ครับควบคุมจะเป็นฝั่งซ้าย
ดันเดินหน้าจะ
จะเลี้ยวขวา
ให้หัวเรือไปทางขวาครับ
ครับ
ดันถอยหลังดึงถอยหลังไปทางซ้ายครับ
ไปทางซ้าย โอเคยังไงเอ่ย
คันเร่งเวลากดไงพี่
ใช่ก็เร่งได้เลยครับเร่งปกติใช่ครับใช่ครับ
ดันขึ้นดันขึ้นอย่างนี้
แล้วไปเลยครับ ค่อยๆก็คือค่อยๆดันนะครับ
ค่อยๆเร่งไปครับ
อันนี้เหมือนคันเร่งเลยใช่ไหม
เวลาเรือขับสวนกันเราต้องทำยังไง
เรือขับสวนกันเราต้องขับที่ขวาของ
ขวามือคือเลนที่ถูกซ้ายมือก็คือฝั่งเขาไปโอเค
คือตอนนี้ทฤษฎีเราอะเรียนมาหมดแล้วพวกพี่เขาสอนเราแล้วคุณรู้เรื่องมาเนี่ยผมเห็นคุณแอบขับมาเนี่ยไหวป่ะได้ป่ะโอเคเดี๋ยวแยกย้ายกันไปฝึกก่อนแล้วเดี๋ยว
นั่น พอได้ เอาพอเป็นแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันโอเคมา
กลับมาเจอกันโอเค เอาปะล่ะ โอเคไปมันได้ไป
ไปได้เลยปะ อันไหนคือเกียร์
ต้องยก กดแฮนด์แล้วก็
เข้าเกียร์เดินหน้าครับ เดินหน้าเข้าไง
เดินดันเดินหน้าได้เลย
นี่เหรอ
ใช่
เดินหน้า
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปเลยนะ
ไปเลย
เลี้ยวขวาเฮ้ยมันดันต้องดันไหมเหรอดันสู้เหรอ
ใช่
ได้ปะ ถ้าไปเดี๋ยวนะถ้าไปอันนี้ไปซ้ายเรือจะไปขวา
ตรงข้ามกับหัวเรือ
โอเคมา
พี่นั่งได้เลย
อุ้ยไหว
เร่ง
ได้เลยอย่างนี้ได้เลย นั่งกดส้นตีนไปดีกว่า
ว่าเสียวแต่หนุกมาก เนี่ยไม่เคยขับมาก่อน
ว่ายน้ำรอพวกนั้นดีกว่านะ
ว่ายน้ำรอดีกว่า
อ๋อแต่ว่าความยากมันคือต้องจับอันนี้ให้แน่นป่ะใช่ใช่ โอเค
นี่เลย
อันนี้ผมกดสุดแล้ว
เร่งเลยเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไป
กดสุดแล้ว
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเอาไป
โอเคนะไปนะ
ไปเลยไปเลยเนี่ยไปเลย ไปดิจะปล่อยจะปล่อย
ไปนะ
ไปเลย
อ๋อต้องมันกระชากไม่ได้ฮะ เป็นไงวะเพื่อน
ฮะ
ก่อนนะก่อนนะ
ได้ปะ ฮะ
ทำได้ปะ
โอ้โหคิวหมดอ่ะเมื่อกี้
เยเด้อ
แซงหมดฮะ
เรื่องยังไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ขับดีอะขับเร็วอะ
หัวใจกูจะวายไหว
เครื่องมือเครื่องซิงแรงสุดแล้วเครื่อง 3,000 นี่เครื่อง 1,800 เอง
1,800ยังแซงได้อ่ะ
คือตอนนี้ผมแวะออกมานอกรอบก่อนเพราะว่ามาตามเรืออีก2ลำที่เหลือแต่ว่าพี่เขาบอกว่าใบพัดหายหลุดหายแล้วตอนนี้พวกพี่เขากำลังลงมาหาอยู่ เจอไหมพี่หามากี่นาทีแล้วอ่ะไม่เจอเลยเหรอเดี๋ยวผมไม่เกณฑ์คนมาให้วะตอนนี้เราฝึกกันเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวระหว่างที่เรารอพวกพี่เขาไปเติมน้ำมันที่เรือก่อนเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อนจริงๆเดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน
กลัวกลัว
ส่งจุ๊บให้คนดูหน่อย โอเค เดี๋ยวมาดูกันแข่งกัน 3 คนใครควบคุมเรือได้ดีแต่ว่าไม่ต้องเอาเร็วมากมีคน
ได้ safety
ใช่แล้วก็มีเดี๋ยวมีพี่คอยอยู่ด้วย
ใครแพ้ใครที่โหลเทปหน้าต้องเรียก อาจารย์
เอาได้ผมได้ไม่ติด
เป็นกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเปล่า
เรียกท่านดีกว่า
ท่าน
ทั้งเทปนะ
ทางเทปห้ามหลุดชื่อหลุดโดนตบเลยนะ
ดูโดนตบหัวเอางี้ดีกว่า
แต่เมื่อสมมติมึงแพ้มึงต้องเรียกกูซิงว่าอะไร
ท่านไว้กับท่านสิง
โอเค
แต่นี่กูแค่เรียกเฉยๆไม่ได้ซ้อมว่าจะแพ้
อีค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันใครแพ้ใครชนะไป
นี่นะครับตอนนี้ผมจะเป็นกรรมการระหว่างซิงกับม่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเก่งกว่าพวกมันสองคนตอนนี้ผมเป็นอาจารย์ส่วนมันสองคนเนี่ยเป็นลูกน้องผมแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าใครจะเป็นยิ่งกว่าลูกน้องอีกนะครับนี่นะครับม่อนนู่นซิงม่อนมึงคิดว่ามึงชนะมันปะ
สบายสบายครับ สบาย
ตอนนี้เท่าที่รู้ตอนนี้เหลือ2ลำเดี๋ยวผมแข่งไงม่อนแล้วเดี๋ยวรู้กัน ใครจะเป็นหมูหรือใครจะเป็นหมา
ไอ้
เฮีย
จากฝั่งนู้นเลย
รักษาสมมาตรหน่อยรักษาสมมาตรหน่อย
หน้าพ่อหน้าแม่มึงลอยหมดแล้วเนี่ย
พี่คะหนูว่ายน้ำไม่เป็นนะหนูบอกไว้ก่อน ชนะค่ะไหนอยู่ไหนเขาอยู่ไหน โอ้ใจโคตรมองไม่เห็น เออไปยังพี่ ชนะขาด
ไอ้เหี้ยเกือบคว่ำ
เห็นปะ
ไอ้น้องมานั่ง
เฮ้ยได้เวลาอาจารย์เหรอ
ไอ้น้องมานั่ง
คุณนั่งเลยคุณนั่งที่พื้นคุณจะเห็นว่าที่เปียกเนี่ยฝีมือคุณ
เมื่อกี้ได้เห็นหน้าผมแบบ ปล่อยเลย ครึ่งลำเปียกทั้งเรือผมเหนื่อยแค่ผมกลับบ้านรอดชีวิตก็พอไม่ใช่อะไรหรอกคนนี้บอกเบา
คนเนี้ยเร่งเลยเร่งเลย
ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมก็แพ้คุณไป
คุณจบไปแล้วคุณ อะไรของคุณอ่ะคุณหมูมากเลยอ่ะคุณช่วยเล่าความกระจอกของคุณให้ผมฟังหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปคุณ
คือมันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะว่าพี่โยนซ้ายบอกว่าค่อยๆไปเนาะตอนแรกเราก็ยังไม่ค่อยไป พี่คนขวาเลยคอยบังคับให้น้อง ได้ครับพี่แล้วเขาก็เหมือนยกขึ้นอ่ะจังหวะยกขึ้นที่มันจะเร่งเครื่องเร่งรอบ
คือรอบมันยังไม่ได้แล้วพอกด
ไม่รอบมันได้แล้วแต่พอกดลงปุ๊บอะกลายเป็นว่า
บิดเหรอ
มันบิดอย่างนี้เลยครึ่งลำอยู่บนเรือดูขามันกำลังจะอย่างนี้ผมเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
เพราะอะไรนะเพราะอะไรทำไม
คือมันด้วยอาจจะด้วยตัวถ่วงข้างหน้า
ไม่เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
กระจอก
เอา
ยังไม่ถึงเทปหน้าไอ้สัส
เอา
เฮ้ยยังไม่ถึงเทปหน้าเฮ้ยเขาตกลงกันว่าเทปหน้า
โอเค
แต่ลูกพี่ผมอยู่แล้วเพราะว่าเขานั่งเรือผมอยู่
คือตอนเนี้ยต้องบอกวันเนี้ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้เรือจากที่มี3ลำก็เหลือ2ลำเพราะใบพัดมันปลิวไป
ไอ้ลำที่ปลิวไปใกล้ม่อนขับเลย
เอ้าคุณทำตกเหรอ
ผมซัดลำนั้นก็จริงๆลำนั้นก็เกือบคว่ำมาแล้วรอบนึง
แต่สุดท้ายเราก็ได้ลองอะไรใหม่ๆผมจำภาพแรกได้ขึ้นเรือครั้งแรกที่เขาขับเรานั่งกัน3คน ตอนนั้นนี่คือแบบ
วินาทีแรกอะวูบไปเลย
ใจที่ตกไปตาตุ่มเลยนะ
แต่ว่าลมเข้าตากูตากูเยอะ มองเห็นแน่นอนแต่
ไม่คือพี่เขาบอกว่าพอขึ้นเรือปุ๊บมันจะเหมือนอยู่โลก
ใช่อันนี้เชื่อเลย ก็ถือว่าดีมากที่เราได้มาลองเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าที่เขาบอกอยู่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลอง โอเค จริง ๆ วันเนี้ยเราสุดนะสุดไหม
โคตรสุดนครปฐม
สมัครเลยป่ะวัยรุ่นบ้านแพ้วชอบไหมวันนี้ชอบไหม
ต่อสนุกดีครับรู้สึกว่าอยากขับเป็นอ่ะ
มันค้างคา
อยากเร่งเองอยากไปเองอะไรอย่างเงี้ย
โอเค คลิปนี้คือสุดท้ายขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณวัยรุ่นบ้านแพ้วด้วยที่ช่วยเราตลอดเลยทางด้านแบบ
ช่วยสอนเราให้เรารู้จักกับเรือซิ่งนะฮะ
การดูแลก็จะมีแบบพี่ๆมาคอยดูด้วย
safety ตลอด
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ไป